การจับกุมของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้
ค่ะ
การลักลอบนำยาเสพติดออกจากประเทศไทย แฝงไปในอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปในประเทศของเขาซึ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่น่าอับอายเลยน้องไบร์ทว่าประเทศไทย
ค่ะ
เรากลายเป็นประเทศผู้ส่งออกยาเสพติดซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ สุดท้าย ได้ขยายผลและจับกุม ก่อนที่จะออกไปให้ได้เมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท เมื่อวานนี้ตำรวจร่วมกับปปส.และโดยเฉพาะกระทรวงยุติธรรม ซึ่งรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน มีนโยบาย พอติดตามข่าวอย่างนี้ต้องขยายผลนะครับ ว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เลยติดตามจนกระทั่งร่วมกับศูนย์กากรปปส.ตำรวจปราบยาเสพติด จับชาวสิงคโปร์คนหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ท
ชื่อว่านายเถ่าซือจี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอยู่แล้วนะคะ หมายจับลง ยี่สิบแปด พฤษภาคมข้อหาก็คือเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งมีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย
อืม
และพยายามจะส่งออกราชอาณาจักรเพื่อจำหน่ายค่ะ
ครับ
ของกลางคืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ซ่อนยาเสพติดไว้
นั่นไง นี่
คือมันเป็นแบบเดียวกันกับที่เคยตรวจยึดก่อนหน้านี้เลยค่ะ
เช่น
มีเครื่องขยายเสียงมีอุปกรณ์การหีบห่อ มีเครื่องชั่งดิจิตอล รวมไปถึงนอกจากเจอยาเสพติดแล้วยังเจอบราวนี่ที่มีส่วนผสมของกัญชาด้วย
เรานี่กัญชา
ค่ะ
โอ้
จับได้ที่ห้องพักย่านลาดพร้าวเมื่อเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
การจับกุมครั้งนี้เนี่ยอันเนื่องมาจากปปส.ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเดี๋ยวน้องไบร์ท
ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดสิงคโปร์ค่ะ ตรวจยึดพัสดุระหว่างประเทศที่ซุกซ่อนยาไอซ์น้ำหนักประมาณ สาม กิโล ถูกส่งจากประเทศไทยปลายทางคือสิงคโปร์ผ่านเครื่องบิน
นี่แปลว่าอะไร
ค่ะ
พฤศจิกาปีที่แล้ว
ใช่
มีการลักลอบซุกยาเสพติด
ส่งไปทางเครื่องบิน
แล้วสิงคโปร์เขาจับได้
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ต่อมาชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่อากาศยาน ซึ่งก็จะมีปปส.มีตำรวจปราบยาเสพติด มีศุลกากร มีศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ก็เลยขยายผลต่อนะคะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคือเราเฝ้าระวังพัสดุที่ส่งไปยังสิงคโปร์อย่างต่อเนื่อง
อืม
จนกระทั่ง ยี่สิบหก มีนาคม ยึดพัสดุไปรษณีย์ระหว่างประเทศด่วนพิเศษหรือว่า อี เอ็ม เอส
ปลายทางสิงคโปร์อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้นี่จับได้ก่อน
อี เอ็ม เอส จะส่งไปสิงคโปร์ สอง ชิ้นเราจับได้แล้วเจอยาไอซ์น้ำหนักประมาณ สาม กิโลกรัม
โอ้นี่ถ้าหลุดไปถึงโน่นนี่จบเลยประเทศที่สี่ในระลอกนี้เลยเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ ใช่ แล้วก็มียาเอ็กซ์ตาซีหรือยาอีเนี่ยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เม็ดค่ะ
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
จับได้ที่ศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมิ
เพราะฉะนั้นเขาไล่ได้ว่าใครเป็นคนส่ง
ใช่ เขาก็ย้อนเลย คนส่งพัสดุก็คือในเถ่าซือจี้ชาวสิงคโปร์ที่ว่าเนี่ยค่ะก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติหมายจับแล้วก็จับนะคะ
แล้วก็เลยมาจับ พอจับปุ๊บก็ตรวจยึดเครื่องไฟฟ้า
ค่ะ
คือณขณะนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจะเป็นเป้าหมายอยู่เหมือนกันในการที่จะซุกซ่อนยาเสพติดเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ ค่ะ
สถิติที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะทางผู้บัญชาการตำรวจปราบยาเสพติดบอกเนี่ยน้องไบร์ทครับว่า จริงๆเนี่ยมันมีความร่วมมือของหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ในปีที่ผ่านมาก็น่าจะหมายถึงปีหกสามนี่น้องไบร์ท
ตุลาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ ค่ะ
อืม
มีทั้งหมด สิบ คดีนะคะ แยกเป็นยาไอซ์เนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ยาอีหรือเอ็กซ์ตาซี สองพันเก้าร้อยสิบ เม็ด มีกัญชาอีก สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม มีเคตามีน
อืม
ห้าร้อยสิบห้า กรัม รวมมูลค่าทั้งสิ้นประมาณ สิบสอง ล้านบาท
แต่จุดที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่ง ปีที่ผ่านมา จับคนพยายามจะลำเลียงยาเสพติดออกนอกประเทศคือบรรดา export ยาเสพติดเนี่ยนะ
อืม ได้กว่าร้อยครั้งค่ะ
มูลค่า แปดพันล้าน
แปดพันล้านบาท
ถ้าออกไปได้ก็แปลว่ามูลค่ามันจะคูณขึ้นไปอีกเนี่ยน้องไบร์ท
เพิ่ม ค่ะ
นี่ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับแล้วผมก็เอามาบอกกล่าวกันเนี่ยน้องไบร์ท
อืม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะขณะนี้ หลังจากเป็นประเด็นแล้วเราก็ตอกย้ำว่านี่มันเรื่องใหญ่จริงๆนะ ก็ปรากฏว่าเนื่องจากไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศส่งออกอ่ะเราเป็นประเทศส่งออกสินค้าที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ การส่งออกปัจจุบันเนี่ยถ้ามองในมุมเศรษฐกิจมันคือเครื่องยนต์ตัวเดียวของประเทศนะฮะ
ใช่ณเวลานี้นะคะ
ที่กำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นปัญหาศุลกากรสั่งการเร่งด่วนโดย
สกัด
ตั้งหน่วยเฉพาะกิจ
ประจำท่าเรือเลยค่ะ
ประจำ
ประจำที่ท่าเรือแหลมฉบังเพื่อที่จะดูแลและสกัดกั้นค่ะ อันนี้ทางเรือ
ทางอากาศล่ะ
ทางอากาศก็เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าข้อมูลตั้งแต่มกราถึงพฤษภาสกัดจับได้มากกว่า ยี่สิบ ตันนะคะ
อืม
ดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังทางนี้เหมือนกัน
อ่ะมองมุมหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าทางอากาศเนี่ยสกัดจับได้เนี่ยยี่สิบกว่าตัน
ใช่
แต่หลุดออกไปได้แค่สามร้อยกว่ากิโล
ซึ่งมุมหนึ่งบอกก็น้อยนะเมื่อเทียบกับที่จับได้
อ่ะ แต่ถ้าคิดในมุมว่าพยายามจะเอาออกกันถึงขนาดยี่สิบกว่าตัน
มันก็เยอะนะคะ
ตันหนึ่งเนี่ยพันกิโล
ค่ะ
โอ้โห มันมาจากไหนมาอยู่ในประเทศไทยรอส่งออกขนาดนี้เนี่ยน้องใบ นี่เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเราแจ้งกันก่อน และช่วงหน้าจะได้กลับมาว่ากันต่อกับเรื่องเล่าเช้านี้